เราจอดพักรถกันที่อำเภอน้ำปาดเพื่อเติมน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเปิดให้บริการในเวลาตีห้า หลังจากเติมน้ำมันที่อำเภอน้ำปาดเราก็มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านปากนายในยามเช้า เป็นเส้นทางที่เราไม่เคยมา มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น และอยากให้ฟ้าสว่างไวๆ เพื่อที่จะได้มองเห็นสองข้างทางกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างตัวอำเภอน้ำปาดไปยังหมู่บ้านปากนาย
เรามาสว่างกันที่บ้านปากนายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้ามแพยนต์ไปจังหวัดน่านกันนะครับ
ถนนเส้นนี้เชื่อมต่อระหว่างอำเภอน้ำปาดและหมู่บ้านปากนาย เรากำลังเดินทางไปหมู่บ้านปากนายเพื่อข้ามแพขนานยนต์ไปจังหวัดน่านนะครับ เราไม่ได้ใช้เส้นทางหลักที่ผ่านทางจังหวัดแพร่
อากาศตอนเช้าดีมากๆ ว้าวเฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะตรงนี้สวย ตรงนี้สวย แป๊บนึง นี่นะทุกคนดูใจฟูมากเลย จะพาไปชมว้าว นี่ทุกคน สวยจัด
การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่เราจอดแวะข้างทางบ่อยที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราจะได้ผ่านมาในถนนเส้นนี้ เราจึงอยากเก็บซึมซับเอาความสวยงามสองข้างทางไว้
นี่ทุกคน แสงเช้าที่บ้านน้ำปาดนะครับ อุตรดิตถ์เดี๋ยวเราจะไปเอ่อข้ามแพขนานยนต์ไป ไปเอ่อน่านกันนะครับ ว้าว สุดยอด นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ยามเช้า ไป เดี๋ยวเราจะไปกันครับ โกโก้ เรามาถึงทางลงแพกันแล้วนะครับ เห็นปะ เดินได้ไหม เอาแพลุงสีเหรอ อ๋อโอเค นู่น ทางนี้แหละ ว้ามาถึงกันแล้วนะครับ
จะมาจากเหนือแพอยู่เหนือ
นวลสี มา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  ลินห้อยอ๋อมาลูก
ไม่กินน้อยหนึ่งนะมันไปกินอะไรอย่าง
ลินห้อยลินห้อยลินห้อยตากันอย่างนี้ลูก นะ อ๋อลินห้อยลินห้อยมาต้อนรับแขกครับโอ้โหสุดยอด ต้อนรับแขกกันหน่อย ไปนำไปเลย วันนี้เราจะมาทานข้าวที่ ร้านแพลุงตี ลุงตี้ อยู่ที่ปากนายนะครับ อาโป อาโปกับลินห้วย อาโปตามมานำไป โอ้โหมีลินห้วยและอะไรครับนะ
โอวัลติน
โอวันติน ลินห้วยอาโป โอ้มาลูก อ่าน่ารัก
อาจิอาจิ
อา
ตัวนี้อาจิ
โอ้ แสดงว่าต้องมีสีป่ะครับเนี่ย
สี่
โอ้โหนั่นไง
วายมึงสลายเนาะ แม่กันบาเออน้องกุ้งตะบาบันคืนนั่นแม่อยู่แพคนเดียว มีคนห้องยาย เริ่มนายายก็ตกใจขนิบน้ำไม้อยู่ หาบอกว่า
เราโชคดีมากที่มาถึงในตอนเช้า ที่หมู่บ้านปากนาย มีพระคุณเจ้า ได้ออกมาบิณฑบาตทางน้ำ เราจึงได้ถือโอกาสใส่บาตร
I'm feeling high when I'm low. I need it more when you're close to me, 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 close to me. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me?
เดี๋ยวเราจะข้าม ฝั่งไปจังหวัดน่านกันนะครับ ด้วยแพขนานยนต์ ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งอุตรดิตถ์ ฝั่งทางด้านนู้นจะเป็นจังหวัดน่านนะครับ เราจะไปขึ้นที่ บ้านปากนาย แล้วก็ข้ามไปอำเภอนาหมื่นนะครับ เราจะเอารถเราข้าม ไปฝั่งจังหวัด น่านนะครับ สุดยอด โอ้โห ไปก่อนนะ อุตรดิตถ์ เอ ไปกันเลย เราจะเสียค่าบริการ สามร้อย บาทนะครับ ในการข้ามฝั่งจากอุตรดิตถ์มาน่าน ทางฝั่งนู้นนะครับ เราเสียค่าบริการ สามร้อย บาท พี่ครับ ครับผม ไปเลย
When you're close to me, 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 close to me. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now?
หมู่บ้านประมง ปากนายนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถอยหลังขึ้นใช่ไหมครับพี่ โอเคครับ เราจะถอยหลังขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวรอเรือจอดสนิทก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่านนะครับ นี่ วันนี้เรามาถึงจังหวัดน่านกันแล้วนะครับ ก็จะมี เทพทันใจนะครับ
หลังจากที่เรา ข้ามมาจังหวัดน่านแล้วนะครับ สถานที่แรกที่เราได้แวะเที่ยวกัน ก็คือวัดถ้ำ เชตวัน หรือวัดคูบาน้อย อยู่ในอำเภอนาหมื่น เป็นวัดที่สวยงามเหมาะแก่การเข้ามาถ่ายรูป สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ
Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. Can you hear me? Can you hear me now? Now.
ป้ายการ ขึ้นชมพระวิหารด้านในนะครับ
ด้านในพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่งดงาม อีกทั้งยังมีเอกลักษณ์ลวดลายกนกที่งดงาม ของวัฒนธรรมทางเหนือ
เราขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์กันครับ พิพิธภัณฑ์ครูบาน้อย วัดถ้ำเชตวันนะครับ นี่จะเป็นบริเวณด้านบน นี่นะครับ องค์ครูบาน้อย
ออกจากวัดถ้ำเชตวัน เราก็มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองน่าน และเราได้แวะวัดพระธาตุแช่แห้ง
โบสถ์มหาอุด สุภาพสตรีห้ามเข้า เราจะพาไปดู ด้านในนะครับ ของโบสถ์มหาอุด ที่วัดพระธาตุแช่แห้ง ข้างในก็จะมีพระพุทธรูป สวยงดงามมากนะครับ หลวงพ่อ น่าจะสร้างมาหลาย ร้อยปี
หลังจากที่เราเข้ามาในตัวเมือง เราก็จะเจอวัดมากมายให้เราได้เข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบริเวณวัดต่างๆ
นะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ปู่ม่านย่าม่านนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้เราจะนอนกันที่ มะขามเกสต์เฮาส์ อยู่ในตัวเมืองน่านเลยนะครับ นะฮะมาดูห้องน้ำกันนะครับ ว้าว อืม ห้องน้ำ นี่ครับกระจุงกระจิ๋มน่ารัก มะขามเกสต์เฮาส์อยู่ใกล้กับวัดภูมินทร์นะครับ ราคาก็จะมีตั้งแต่ ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับ ส่วนห้องนี้อยู่ที่ราคาหกร้อยบาท